พลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตาอดีตรองผบ.ตร.งานเข้าอีกแล้วโดนบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานหมุนเวียน2แห่งส่งฝ่ายกฎหมายแจ้งความสน.บางรักข้อหาลักทรัพย์สัญญาซื้อขายและเอกสารสำคัญอื่นๆของบริษัทที่พีคมากก็คือหลักฐานภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดของบริษัทเปิดเผยให้เห็นว่าพลตำรวจเอกวิระชัยลงมือก่อเหตุในขณะบวชเป็นพระเลยทีเดียวตามหลักพุทธศาสนาเท่ากับว่าในขณะนั้นพระวิระชัยต้องปาราชิกขาดจากความเป็นพระไปเรียบร้อยแล้วเพราะการลักทรัพย์ถือเป็นโทษที่ร้ายแรงเท่ากับการเสพเมถุน ท่ามกลางกระแสข่าวของพระราคะครองเมืองก่อเรื่องเสพสีกาโกงเงินวัดเต็มไปหมดไปไปมามาดันมีอดีตบิ๊กตำรวจที่บวชเป็นพระสอว่าจะกระทำผิดวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรงไม่แพ้กันแล้วอะไรคือแรงจูงใจให้พระภิกษุต้องบุกไปฉกเอกสารสำคัญของบริษัทดังกล่าว เรื่องของเรื่องก็คือพลตำรวจเอกวิระชัยก็เป็นหนึ่งในเจ้าของบริษัททั้งสองโดยถือหุ้นอยู่ประมาณ 22% อันส่งผลให้เขาเคยมีฉายาว่าตำรวจหมื่นล้านมีทรัพย์สมบัติติด 50 อันดับเศรษฐีเมืองไทยเพราะอกหักจากชีวิตราชการไม่สามารถขึ้นเป็นผบ.ตร.อย่างที่หวังอันเนื่องจากดันไปเดินทางผิดกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจนจูงมือลงเหวไปด้วยกันพลตำรวจเอกวิระชัยก็เป็นกระแสข่าวฮือฮาเมื่อลาบวชพร้อมประกาศว่าจะเป็นการบวชตลอดชีวิตหลังจากที่เคยบวชบวชศึกๆมาแล้วหลายครั้งกลายเป็นชายหลายบทเวลามีสื่อไปสัมภาษณ์ก็บอกว่าชีวิตได้พบความสุขแท้จริงแล้วใต้ร่มกาสาวพัสตร์สามารถปล่อยวางธุรกิจหมื่นล้านให้ลูกๆดูแลจากวัดในกรุงเทพพระวิระชัยย้ายไปจำวัดที่วัดพุทธเมตตาบุญญานุภาพอำเภอเถินจังหวัดลำปางเพราะที่นั่นมีพระอาจารย์กิติเชษฐ์ซึ่งเป็นตำรวจเก่าเหมือนกันเป็นเจ้าอาวาสโดยพระอาจารย์กิติเชษฐ์จบนักเรียนนายร้อยรุ่น 38 เป็นรุ่นน้องของพระวิระชัย1รุ่นเมื่อพระอาจารย์กิติเชษฐ์ย้ายมาเปิดที่พักสงฆ์ธรรมสถานมูลนิธิพุทธมหาเมตตาอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระวิระชัยก็ติดตามมาด้วยภายใต้บุคลิกที่ดูเคร่งน่าเลื่อมใส แต่มีคนน้อยมากที่จะรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วพระวิระชัยอยู่ในสภาพผ้าเหลืองร้อนรุ่มอยู่เนืองๆโดยคนหนึ่งที่รู้เรื่องดีที่สุดก็คือนางสาวจิรฐาดำเนินชาญวณิชภรรยาเก่าของพระวิระชัยนั่นเองอดีตเธอเป็นลูกสาวของเสี่ยกิติดำเนินชาญวณิชเจ้าของสวนป่ากิติและผู้ก่อตั้งบริษัทกระดาษดับเบิลเอ ส่วนผู้เป็นสามีอย่างพลตำรวจเอกวิระชัยก็เหมือนหนูตกถังข้าวสารฉายาตำรวจหมื่นล้านได้มาจากฐานะของฝ่ายภรรยาล้วนๆปัจจุบันนางสาวจิรฐานั่งเป็นประธานบริษัทช่วยกันบริหารบริษัทร่วมกับลูกชายที่เกิดกับพลตำรวจเอกวิระชัย3คนช่วงที่บวชอยู่พระวิระชัยก็เคลื่อนไหวเงียบๆตลอดมาจะขอมาคุมบริษัทเองแต่ถูกต่อต้านจากภรรยาเก่าขณะที่ลูกๆของเขาก็เลือกยืนข้างแม่กันทุกคนเพื่อกล่อมให้พระวิระชัยเลิกล้มความตั้งใจที่จะมายุ่งกับบริษัทภรรยาเก่าถึงกับสั่งให้จ่ายเงินเดือนให้ถึงเดือนละ1 ล้านบาทฟรีๆโดยไม่ต้องทำงานใดๆแต่เงินเดือน1 ล้านไม่พอซื้อใจพระวิระชัยซึ่งเขาลงมือก่อเหตุบุกเข้าไปในบริษัทใจกลางกรุงทั้งที่ยังมีจีวรคลุมร่างไปนำเอกสารสำคัญของบริษัทออกมาคงเป็นเพราะต้องการมีอำนาจในบริษัทขณะที่ทางบริษัทก็ทราบดีแต่เก็บหลักฐานคลิปภาพเหตุการณ์ไว้นานเพิ่งจะมาปล่อยออกสื่อเป็นหมัดน็อกเมื่อฝ่ายกฎหมายเอาผิดคดีอาญาพระวิระชัยสึกราวเดือนเมษายนปีนี้แต่ระหว่างที่พระวิระชัยยังห่มเหลืองอยู่นั้นอดีตภรรยาซึ่งรู้จักกับพระผู้ใหญ่มากมายก็ได้ร้องเรียนพฤติกรรมของพระวิระชัยที่ยังไม่ยอมอยู่สงบสงบเพื่อให้พระผู้ใหญ่กล่อมให้พระวิระชัยสึกไปเมื่อยอมสึกออกมาพลตำรวจเอกวิระชัยก็ลุยร้องเรียนต่อคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.จนบริษัทถูกสอบสวนเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายนำมาสู่การแตกหักแจ้งจับและเปิดโปงกันแบบไม่ไว้หน้าอีกต่อไป